เฮ้ยมันไปลงเรียงหน้าพี่เรียงหน้าหมดเลย
เกี่ยว อืม
ส่วนอะไรวะหน้า น็อกน็อก
เนินหลังเรามีนะ
ผมยิงแหลมน็อกอะ ลงตัวเดียวแหลมอะ ตรงนี้ สุดหมดละ มันไปชุบเพื่อนไม่ได้
วิ่งออกมาไหมวะน่ะ
เลยพี่ ไม่โดน โอเค
ยัดได้ปะ หรือว่ายังไม่ได้
เป็น M6 อ่ะกระสุนมี50ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ยัดขวาแล้วปะ ยิงไหนวะเก่ง
ขวาละ เดินข้ามได้ไหม
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะพี่โก้
อืมน่าจะอยู่บนบ้าน
อีกตัวนั้นเจ็บไม่รู้มียาเปล่าใช่พี่ชุดสีชมพูนะ
แล้วขวานี่คือเคลียร์แล้วฮะ
ยาแล้วพี่
บ้านนี้พี่บ้านนี้พี่โก้บ้านนี้เลย
หมดละเน็ตเน็ตเน็ต
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง น็อกน็อกพี่
ฝั่งตรงข้าม
บ้านเลี้ยงบ้านเลี้ยง
มันปาควันตรงนี้ทำไมวะ
หลังอยู่หลังนี้พี่เก่ง ตามอยู่พี่ มันดักแน่เลย
หมดปะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดครับ
มีคอนอยู่อะพี่เมื่อกี้ผมเห็นได้ยินเสียงมันยิงอยู่
เดี๋ยว เออเดี๋ยวข้ามไปฟาร์มโกดังสามก่อน
อยู่คอนแรกเลยตรงเนี้ย พี่ไม่ยิงนะ เดินเข้าไปก่อนดีกว่า
ผมเดินเข้าไปก่อนดีกว่าคอนซ้ายสุดก็มีพี่
มันอยู่หน้าตอนนี้
มาอุ้ยเฮียเจอ
ตัวไหน
อยู่คนแรกเลย
ผมทีมไหนได้บ้างครับเว้ย
มีทีมที่พี่เลย
เฮ้ยมันวิ่งมาคนนี้สองตัวอุ้ย
น็อก
มีตัวเจ็บมาก
ตรงตรงที่เองบอกน็อก
วิ่งหาไปแล้วเว้ย
โอเค
นี่ผมซ้ำให้ โอ้โห้
โอ
โอ้ มากเลยว่ะ
เสียใจด้วย
จบแล้ว
ผมกดให้ไม่ได้
แล้ว
กูถูกเลือก
กระสุนผมหมด
มีดีพีนะไปเล่นมั้ง
ผมเล่น เฮ้ย
คำนวณไว้หมดแล้ว
ถ้าติดนี่ก็อีกคุณก็จะอีกคำพูดหนึ่งผมดูทรงละ ถ้าพี่น้อยชอบทำอะไรให้มันยากๆวะพี่
อืม
ไอ้นี้ร้านนี้คือแบบมาบ่อยมาบ่อย
อ๋ออ๋ออ๋อคือเซียนละเขาฟาร์มคอนแล้วก็มามุดตรงนี้บ่อย
เขาขับลายนี้บ่อยมั้ง หนูโดนรายงานความคิดเฮ้ยซ้ายมี
ซ้ายรถปะเออไม่ใช่
แม่นด้วยนะ
เออ
โอ้พี่โก้โคตรโหดเลยว่ะ
เชี่ยวิ่งวนไปที
เฮ้ยพี่โหดเกินอ่ะ
ฝั่งอินเดีย
เออธรรมดา
ผมอยากเห็นแบบเวลาพี่1-4ไงว่าแบบเออจะแบบ โหดไหม
ว่าพี่น้อยไม่เอาอะไรเลยอะแบบมันลงรถปุ๊บเดินไปอุ้ย
เออ <laughs> แม่งไม่ยิงกันเลยอะ
ไม่แล้วคือพี่น้อยน็อกคนแรกนะแต่ผมน็อกคนสองแต่ผมโดนลาก
ของจริงนะครับพี่โก้อะ
จริงๆพี่เก็บพลังพี่ไว้ให้
เมื่อกี้
RQ อย่างเดียว
ของ อ๋อ ตึงเลย เอ้ยเดี๋ยวผมไม่แกล้งลมแล้วผมจริงจังละ
เอาจริงนั่ง
เอาจริงละเมื่อกี้แค่แกล้งลมเฉย
เมื่อกี้พี่น้อยลองเออนะ
เมื่อกี้พี่วนมันไปหนึ่งรอบ
ๆเมื่อกี้แม่งกระตุกเฉยเลย โอ้
นี่มันยิงพี่โก้ไม่โดนเฉย เดินวนรอบตัวมัน
แม่ง
สุดหมดอ่ะ
ยิงพวกเราแม่งแบบคมจัดอะ นะพี่นะ
อ๋อเห็นละหน้าเราเลยน้อย
เยี่ยม เยี่ยมอย่างไว
เข้าทุกดอก
น้ำมันพี่
เดี๋ยวเก็บให้ ไป เฮ้ยขวาเห็นเปล่าขับอยู่
อืม เห็นแล้วพี่
เฮ้ยขับเลยเราไปแล้วอยู่มันขับเข้าไปทางตรงกลาง มันไหนแล้ววะ
เอา
airdrop ปะ
น่าจะ
เฮ้ยไม่อยู่อ่ะเฮ้ยมีรถจอดพังอยู่นี่ มันไปไหนมันวะ
เรารอเลยพี่เดี๋ยวก็มีมา
มาแล้วมาแล้วอยู่ล่างล่าง ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
โอเค อันนี้
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่เป็นบอท
เชี่ยมันมาแล้วเต็มที่เลย โห
เต็มคันรถอะ
โห
ไม่โดนเลยวะ
ไม่โดนเลย
รถมันยิงยากหรือว่าอะไรวะ
รถยิงยากพี่คันนี้ โดนนั่นเอง
เข้าหัวไปนัดหนึ่ง อุ้ยเฮียดับ
ทำไม Caring s p a n e t ถึงขายดีอันดับหนึ่ง เพราะ Caring ดีจริง
เซ็ตได้ทุกสไตล์ที่อยากเป็น
อยู่ทรงได้นาน
เซ็ตวันดีๆให้สวยหล่อได้ทุกวัน
ชีวิตที่เซ็ตได้ Caring
ชีวิตที่เซ็ตได้ แคริ่ง
น้อยไม่ต้องห่วงพี่นะ
โอเค
เอาชีวิตตัวเองไปก่อนมันถือไอ้ดับอยู่ มันอยู่นอกวงเหมือนเราอะ
ในจริงก็ขับรถมาดี
มันไม่เอาอะดิ
ไปละไปละ มันข
ที่มันวิ่งขวา
องแท้
หัวแตก ต้นไม้นี้หัวแตก เนี่ยมาไม่ได้วะ
ไอ้รถที่ขับมานี่รถตี้มันเหรอพี่
ใช่รถตี้มัน
รถ
เฮ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว
นะพี่
ไม่รู้อะพวกมันนั่นแหละ
อยู่หน้าพี่เลยนะพี่หน่อยเมื่อกี้ รถอะ
ตรง airdrop เลยน้อย
เราไปป่ะหรือว่าจะเล่นกับมัน
เอ็งเล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่อ้อมไปยิงให้ตรง airdrop อะ
จะมีตัวฉีกขวานะครับ
มีตัวอ้อมขวาพี่เออ
อืมรู้แล้วรู้แล้ว อ้อมขวาอยู่ไหนมาให้หน่อย
ยิงโดนแต่มันไม่ขึ้นเป้า อ้อมขวาตอนแรกมันอยู่ต้นไม้นี้นะ อาจจะมาบ้านแล้ว
มันไม่มีรถเล่นละ
ระวังตัวนี้ที่มันอ้อมมา ตัวตรง airdrop เหมือนจะเป็น airdrop ด้วย
เชี่ยเจอแล้วน้อยอยู่นี่อยู่หน้าพี่เลย
airdrop ไปเติม
น่าตายแล้วแหละพี่ เต็มเต็ม เหยียบ
เนียนอยู่ ไปเราไปดักมันในวงก็ได้
อยู่ใช่
มันยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยไม่น็อกวะหัวแตก
มันอยู่นอกวงหรือในวงวะน่ะ ยังอยู่ในวง
ในวงพี่
อยู่ในวง
เอาไงจะดักสุดปะสองตัว บวกสอง
เดี๋ยวรอ
เหลือสามตัวในแมปอะ
สวย
ตัวอ่ะอ้าว
อยู่ระเบียงอะ ชั้นสอง
โอ้โหน้อย
แหละ
รอดปะวะเนี่ย
โด่มทิมให้ป่ะพี่
ใจเย็นนะ
พี่ล็อก
2-1คิดว่าไหวปะล่ะ
เนาะสบาย
กับน็อกกับน็อกกับน็อกหนึ่ง ไอ้เหี้ยปุ่มขึ้นรถ น็อกหนึ่ง ตรงบันไดเช็คยัง
ยังพี่
ปาไฟไปแล้วเมื่อกี้
มันอยู่ห้องในอ่ะ
อ๋อตายหมดละ
ทำไมไม่ออกหลับหนีระเบิด
ว่ายังนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
อยู่แล้ว
ไปพี่เอง
ก็ว่าทำไมมันไม่โดนระเบิด
เฮ้ยอยู่ สองตัวเลย เอ้าทำไมระเบิดน็อกเองเพิ่งขึ้นมาน้อย
อยู่สังกะสีนะตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันอยู่กันสามตัวเลยพี่นึกว่าอยู่กันสอง สรุปมันน็อกเนตพี่หรือน็อกเนตเองวะแก
ไม่ผมไม่ได้เนตพี่
เอาแปลว่า
ฟีดเก่า
เออฟีดเก่าแปลว่าพี่น็อกสองตะแกะ เนตหนึ่งแล้วก็ยิงหนึ่ง